วันนี้จะมาสอนการสร้างเพจนะคะ เราก็มาที่ Facebook นะคะ แล้วเราก็เลือกตัวเพจนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ไปที่9ขีดนะคะ แล้วเราก็มาที่คำว่าเพจนะคะ เพจแล้วเราก็มาตรงคำว่าสร้างใหม่นะคะ เราก็ตั้งชื่อเพจที่ เราจะทำสินค้าตัวนั้นนะคะ เช่นทำคอร์สออนไลน์ เราก็ตั้งชื่อเพจเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์นะคะ ถ้าเราเป็นขายสินค้าเราก็ชื่อเพจสินค้านะคะ เช่นอันนี้ตั้งเพจว่าสอนขายออนไลน์นะคะ แบบ ไม่มีสต็อกนะคะ คราวนี้ หมวดหมู่นะคะ เราก็ค้นหาหมวดหมู่ที่ตรงกับ เพจที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ จะค้นเป็นภาษาไทยหรือจะเป็น ภาษาไทยลองหาดูถ้าไม่เจอ เราลองพิมพ์เป็น ภาษาอังกฤษได้นะคะ ถ้าพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษ ก็จะขึ้นมานะคะ เราเลือกการโฆษณาไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วคำอธิบายนะคะ เราก็อธิบายเพจของเราว่าเป็นเพจที่ทำเกี่ยวกับอะไรนะคะ เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าเพจนี้ เป็นเพจเกี่ยวกับ ที่เขาต้องการที่จะ ค้นหาหรือไม่นะคะ เราก็จะได้รู้ลักษณะ ธุรกิจของเรานะคะ ว่าเป็นร้านค้าที่ขายอะไรนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็ไปใส่รูปโปรไฟล์นะคะ เราก็หารูปโปรไฟล์ของเรานะคะ เพื่อให้ ลูกค้ามีความเชื่อมั่นนะคะ เราก็เลือกรูปโปรไฟล์แล้วก็บันทึกนะคะ บันทึกแล้วเราก็ค่อยไปทำที่ปกนะคะ ทำที่ปกเราก็ไปหาปกที่เราต้องการขึ้น ที่เราทำไว้นะคะ ส่วน WhatsApp นี้ก็ไม่ต้องนะคะ เพราะว่า เราข้ามไปได้ค่ะ พอเสร็จเอาออกไปนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รูปปกนะคะ ไม่ขึ้นทำใหม่นะคะ ก็ไปหารูปใหม่ค่ะ แล้วก็ เอาปกมาใส่ใหม่นะคะ ได้ปกแล้วก็บันทึกนะคะ พอบันทึกเรียบร้อยแล้ว นะคะ ถ้าเราจะเปลี่ยนแปลงก็กดแก้ไข แล้วก็หารูป อีกทีหนึ่งได้ค่ะ พอได้รูปที่เรา ชอบแล้วนะคะ มันตรงกับเพจของเรา ก็บันทึกแล้วก็เพิ่มปุ่มเพื่อในการติดต่อของลูกค้านะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นส่งข้อความ ส่งข้อความเราก็ตั้งได้คำถามนะคะ เกี่ยวกับลูกค้าจะถามเรา เอาสัก2คำถามพอนะคะ ค่ะ พอตั้ง2คำถามเรียบร้อยแล้ว เราค่อยมาทำการบันทึกนะคะ ก็บันทึกนะคะ บันทึก เรียบร้อยเราก็มาสร้าง ชื่อเฉพาะเจาะจงของเพจที่ลูกค้าค้นหา ได้ง่ายนะคะ เราก็พิมพ์ชื่อของเราไปที่เราจะตั้งไปนะคะ แล้วเราลองกดดูนะคะ ถ้าได้ก็จะขึ้นสีเขียวนะคะ ถ้าไม่ได้ซ้ำก็จะไม่สามารถบันทึกได้นะคะ นี้เราก็กด เรียบร้อยไปนะคะ ก็เป็นการสร้างนามสกุลเพจเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สร้างเพจ เราก็ได้เพจมาแล้วนะคะ